ข้างนอกก็ปรากฏ ท่านสบายดีครับ
ครับสบายดีมาอยู่ห้าหกเดือนแล้ว
ครับผม
เจอแต่คุณพ่อประจวบหลายงานแล้ว
สวัสดีครับขอบคุณหลายๆครับ สวัสดีครับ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  สวัสดีครับ ใส่ชุดขาวแล้วงามนะ
สวัสดี
สบายดีเนาะสบายดี
ได้ลูกสาว
ได้ลูกสาวที่เดือน สบายดี อันนี้ยัง
โมแมนดีก็ขึ้นรถปุ่นอยู่
อาจารย์สบายดี สวัสดีครับสวัสดีครับ โอ้ยอาจารย์สบายดี สบายดีพอ สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ สบายดี สวัสดีจ้า
ไก่บันเด็กเนี่ย
สวัสดีจ้า
หอมแก้ม
โอ้ย
หอมแก้มเลยหอมแก้มโลก
ครับผมครับ ดีไม่แห้งนะ สบายนะ
สุขภาพแข็งแรงนะคะ
ที่นี้เป็น
ขอจับแม่ค่ะ
พร้อมด้วยคณะข้าราชการ พ่อค้าประชาชน ชาวอำเภอกุมภวาปีจังหวัดอุดรรางวัลชนะเลิศประเภทเรือท้องถิ่น สามสิบ แข่งขันเรือยาวประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อย อัญเชิญถ้วยพระราชทาน พระราชทานแก่ ฝีพาย ห้าสิบห้าฝีพายเรือท้องถิ่น สามสิบฝีพาย สิบเจ็ดตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบหก
ในพิธีที่เคารพ กระผมนายนิประธานคณะกรรมการจัดงาน และชาวอำเภอราชัน ร่วมร้อยดวงใจถวายพ่อชิงถ้วยร้อยห้าสิบหกในวันนี้ ช้านาน เมื่อยามว่างจากเป็นประจำสืบทอดต่อกันมาจนเป็นเที่ยวของท้องถิ่น ครั้งนี้เป็นครั้งที่ สิบสอง ชนะเลิศเรือประเภทท้องถิ่น สามสิบฝีพาย สี่สิบฝีพาย สร้างความปลาบปลื้มปิติยินดีแก่คณะกรรมการจัดงาน และชาวอำเภอกุมภวาปี
สอนสจอรัญญา ท่านนายกองค์การบริหารส่วน สภาแล้วก็เทศมนตรี รวมตัวกันโดยประธานการเปิดพิธีการแข่งขันเรือ ได้รับพระมหากรุณาธิคุณทรงประทาน ให้เกียรติตลอด แล้วก็เป็นสร้าง เราจะเห็นว่าการมีส่วนร่วมทุกภาคส่วนวันนี้แข็งแรงมากครับ เราจะเห็นว่าศักยภาพนโยบายที่ส่งเสริม รวมตัวได้อย่างแข็งแรงเลยครับ เรามีผู้ปกครองมาก
สอง สี่ แปดสถาน ค่ะเทศบาลตำบลกุมภวาในครั้งนี้และจะขอมอบความสุขความบันเทิง
ตาคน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 ตาเบี้ยตาคนตาบี้ตาคนตาหมีตาคนไปในน้ำเขาเอกไถนาไว้เอาเลยมาดีรักแรงเลยมาดีรักรักตีแรงแซงหนีเลยคนคนจากคนคนไปหัวสีแล้วหัวสีแล้วไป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  ไป เข้า เส้นชัย แม่นี่แหละครับเสียงเด็กตัวน้อย
ประกาศผลการแข่งขันเรือยาวระหว่างเรือเอกชัยนาวาล่องน้ำแดง ผลการแข่งขันเรือในเรือ
เรือ มาถึงจากมาแล้ว มาถึงจากมาแล้ว แล้วว่าจังหวะเดียวกันอาจจะเกิดขึ้นมาแล้วว่าในขณะที่อันในขณะที่เดชนะครับแบบนี้เรื่องสีใส่หัวสีเขียวใส่หัวสีเขียวแต่ไม่ว่าเก่งในสีอะไรในขณะนี้สับขึ้นมา
สุดๆเริ่มจ้วงยาวสวงลึกจ้วงยาวสาวลึกอัดกันดี
มาแล้วว่าสบาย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 ในขณะที่เทียมนรสิงห์อัดขึ้นมาจากวัดเรืออัดขึ้นมาอัดขึ้นมาทันหรือไม่ทัน
แล้วก็พลั่วพลั่วเข้าเส้นชัย
ครับผู้จัดการงานครับโดยการ จัดการงานของเทศบาลตำบลกุมภวาปีครับท่านพรเทพช่วงทอง แม่มาดูที่ว่า มันมันต้องไม่พอไอ้เที่ยวไม่ได้ไม่ตัดหัวดาวตัดขึ้นมาตัดขึ้นมาในน้ำวันเทผมไม่เห็นแม่จะมีแบบนี้แบบนี้แบบนี้แล้วก็พรวดพรวดไปเส้นชัย บรรยากาศผลการ
ประมาณสองสามกระทงเรือจะมีได้ตลอดปลอดภัยไหมผู้ที่ได้คำตอบก็คือ
ชุมแพเห็นที่จะสู้ไม่ได้ก็เริ่มได้คาถาที่มีแมงอะไรแมงอะไรไปพวดไปพวดไปพวดยุทธการละจะอยู่ไหมยุทธการละเอาภาษาเทพมาตั้งใจแล้ว